บัดนี้ก็พากันตั้งใจ ฟังธรรมะ พอสมควรแก่เวลา เนื่องด้วยวันนี้ เป็นวันจตุตสี ดิถีที่14ค่ำ แห่งกาลปัก คือว่าเป็นวันเดือนเก้าดับ เป็นวันทำบุญตามประเพณี ที่เรียกว่าข้าวประดับดิน ของพุทธศาสนิกชน แล้วก็เป็นวันรักษาอุโบสถศีล ของทายกทายิกาผู้มีศรัทธา แรงกล้า ในบวรพุทธศาสนา ได้ยอมสละ กิจบ้านการเรือน มา สมทานศีลอันประกอบไปด้วยองค์8ประการ ชั่ววันหนึ่งกับคืนหนึ่ง การรักษาศีลอุโบสถนี่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ามีอานิสงส์มากมาย เพราะว่า เป็นการ เสียสละ ความยินดีความยินร้าย ความเพลิดเพลิน มัวเมา ในกิเลสกรรมวัตถุกรรมต่างๆ ก็จึงสามารถรักษาอุโบสถศีลได้ ถ้าจิตใจยังพัวพันอยู่ใน กิเลสดังกล่าวว่ามานั่นน่ะ ก็จะรักษาอุโบสถศีลไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผู้รักษาอุโบสถศีลนี่ก็ต้องเป็นผู้ที่ มีจิตใจฝักใฝ่ในความสงบ มุ่งหวัง ให้ได้รับความสงบทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ ได้ความสงบระงับทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาก็ไม่ประสงค์ที่จะไปมองดู รูปสวยๆงามๆต่างๆ เสียงก็ ไม่ประสงค์ที่จะ ฟังเสียงอันไพเราะเพราะพริ้ง กลิ่นก็ไม่ประสงค์ที่จะสูดกลิ่นอันหอมหวน ชวนชื่น รสก็ดีก็ไม่ประสงค์ที่จะไปติดอยู่ในรสชาติของอาหารต่างๆ รับประทานอาหารก็เพียงแต่ว่า ประทังชีวิตอยู่ไปวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้น ร่างกายอันนี้ก็ไม่ต้องการสัมผัสอ่อนนุ่มนิ่ม เช่นที่นอนฟูกเบาะเหมาะมอนอ่อนนุ่มนิ่มต่างๆหมดนี่ ก็ไม่ปรารถนา นอนในที่นอนที่ไม่ผิด จากพุทธบัญญัตินั้น เช่นที่นอนที่ ไม่ได้ยัดด้วยนุ่นและสำลี และวิจิตรงามต่างๆเนี่ย ยัดด้วยสิ่งอื่นนั้นไม่ห้าม ทางจิตใจ เมื่อได้เว้นจากความยินดียินร้าย ต่างๆดังกล่าวมานี้แล้วจิตใจของผู้นั้นก็ย่อมเป็นกลางอยู่ได้ นี่แหละการรักษาอุโบสถ คือพยายามรักษาใจเป็นกลางอยู่ ชั่วระยะเวลาวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ผู้ใดทำใจได้อย่างว่านี้เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าได้อานิสงส์มาก การรักษาอุโบสถนี่ เพราะว่าคนเรานี่แต่ละวันแต่ละคืนเนี่ย ที่จะรักษาใจของตนให้เป็นกลาง อยู่สม่ำเสมอไปได้นี่มันยากเต็มที เพราะว่ามันมีสิ่งมายั่ว ให้เกิดความยินดียินร้ายอยู่เสมอ เว้นเสียแต่ผู้ใดที่ตั้งใจรักษาศีล นับแต่ศีลอุโบสถไปแหละตลอดถึงศีล10ศีล227ถ้าผู้รักษาศีลเหล่านี้จริงๆนั่นแหละถึงจะทำจิตให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งได้ <coughs> การพยายามทำจิตใจให้เป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะ นี่แหละเป็นทางพ้นทุกข์ ในพระพุทธศาสนานี้ ให้พึ่งพากันเข้าใจ อันบุคคลผู้ที่ ไม่เข้าใจ ในหลักธรรม อย่างแน่นอนอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอย่างไร สงสัยลังเล อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรสงสัยลังเล ถ้าผู้ใดสมรวมจิตทำจิตของตนให้เป็นกลางอยู่ได้อย่างนี้ เช่นอย่างว่าเมื่อเวลามีอารมณ์ที่น่ายินดี มากระทบเข้าก็ไม่หลงยินดีเพลิดเพลินไปตาม เมื่ออารมณ์เมื่อเรื่องที่น่ายินร้าย มากระทบเข้าก็ไม่หลงยินร้ายไปตามอารมณ์นั้นๆเรื่องนั้นๆอย่างนี้แหละจึงเรียกว่า เป็นผู้มีใจเป็นกลาง อยู่ได้ ถ้าแบบที่ว่าเมื่อไม่มีเรื่องอะไรมากระทบใจจึงเป็นกลางอยู่ได้ ครั้นเมื่อมีเรื่องต่างกระทบเข้ามาแล้ว ใจก็เอียงไปเอียงมาอย่างนั้น ไม่ถูกต้อง ไม่จัดว่าใจเป็นกลาง คำว่าทำใจเป็นกลางในที่นี้ ในเวลาปกติก็ให้เป็นกลางอยู่อย่างนั้น ในเวลามีเหตุอะไรกระทบกระทั่งมา ก็รักษาความเป็นกลางให้ได้ อย่าให้มันหวั่นไหวไปตามเหตุนั้นนั้น มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิต ไว้ให้ได้ นี่นะจึงเรียกว่าเป็นผู้ ปฏิบัติตามทางสายกลาง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นนะ มรรคอันมีองค์8ประการนั่นนะ เมื่อตีความหมายลงไปแล้ว ก็เพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ประการนั่นนะ มีใจเป็นกลาง พร้อมด้วย ปัญญา ความรู้ความฉลาด เกิดขึ้นในใจ การที่จะทำใจเป็นกลางอยู่ได้ก็อาศัยปัญญาอย่างว่านั่นแหละ ใช้ปัญญาสอนใจไป สอนใจให้มันรู้สภาพ ของสิ่งทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมีขึ้น อยู่ในโลกอันนี้เนี่ย ในสำนวนธรรมะท่านเรียกว่าสังขาร สังขารนี่แปลว่าสภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมานี่ มันก็จะมีอะไรแล้วลองสังเกตดูพิจารณาให้ดี สิ่งที่ ถูกปรุงแต่งขึ้นมามันก็มีอยู่สองประเภท คือประเภทที่มีวิญญาณครองนั้นอีกประเภทหนึ่ง ประเภทหนึ่งนั่นไม่มีวิญญาณครอง คนและสัตว์เดรัจฉานต่างๆหมดนี้ ท่านเรียกว่าสังขารที่มีใจครอง ต้นไม้ภูเขาหินทรายกรวด ดิน น้ำ ไฟลม หมู่นี้นะ เรียกว่าเป็นสังขารที่ไม่มีวิญญาณครอง แต่มันก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ของมัน เป็นอย่างนั้น สังขารทั้งสองประเภทนี้ เมื่อมีเกิดขึ้นแล้วก็มีแปรปรวนไป ในที่สุดก็แตกดับลง เมื่อเรานั่งภาวนาเราก็กำหนดพิจารณา ให้เห็นสังขารสองประเภทนี้แหละ โดยแจ่มแจ้งด้วยปัญญา เพราะมันมีเท่านี้จริงๆนะโลกสันนิบาตอันนี้นะ ไอ้บุคคลผู้ไม่ได้ภาวนาไม่ได้เจริญปัญญาพิจารณาเห็นตามเป็นจริงก็หลงสังขารเหล่านี้เองไม่ใช่อื่นใด บางคนหลงถึงกับต้องได้ไปทำบาปทำกรรม บางคนก็หลง ไม่ถึงกับได้ทำบาปทำกรรม แต่ว่าหาก จิต ถอนออกจากโลกอันนี้ไปไม่ได้ จิตถ้าผูกพันอยู่กับโลกกับสังขารสองประเภทเหล่านี้แหละ ถอนตัวออกไม่ได้ นี่ความเกาะความคล้องของจิตใจเนี่ยมันมีอยู่ สองสามขั้นตอนอย่างนี้ ให้พากันสันนิษฐานดูให้ดี เอาขั้นตอนเบื้องต้นนั่นน่ะ จิตนี่ถอนได้แล้วหรือยัง พิจารณาดู นั่นแหละขั้นตอนเบื้องต้น ที่ว่าจิตเข้าไปยึดสังขารที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองนั่นน่ะ เป็นเหตุให้ได้ฆ่าสัตว์ได้ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนต่างๆพวกนี้นะ เนี่ยใจที่เข้าไปยึดสังขารสองประเภทนั่นนะ ประกอบไปด้วยความหลงความไม่รู้เท่า ก็เป็นเหตุให้ได้ไปทำบาปไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น อย่างนี้ในใจของเรามีไหม ให้คำพิจารณาดู ถ้าว่าไม่มีก็เป็นอันว่า ไม่ได้หลงในสังขารสองประเภทนั่นในขั้นนั้น บัดนี้ ตนได้พิจารณาเห็นอย่างไรล่ะ สังขารสองประเภทเนี่ย มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง ก็เห็นว่าไม่เที่ยงนั่นแหละทุกคนก็ย่อมลงความเห็น เมื่อมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุข มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก ทุกคนก็คงจะเห็นอย่างนี้แหละ เมื่อมันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากนั้นมันเป็นตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวตน เพราะว่ามันบังคับไม่ได้ ถ้าเป็นตัวตนของตนแล้วต้องบังคับได้จึงถูกต้อง ก็ถ้าว่าไม่ใช่ตัวตนของตนแล้วควรหรือที่จะมา หลงถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา ไม่ควรเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็สมควรที่จะ รู้เท่าตามสภาพความเป็นจริง แล้วปล่อยวางไว้ตามเรื่องของมัน ใจอย่าไปหลง ยินดียินร้ายอย่าไปเสียใจดีใจ กับสังขารทั้งปวงเหล่านั้น สังขารทั้งปวงเหล่านั้นมันแปรปรวนไปอย่างไร ทั้งภายในและภายนอกก็อย่าไปเสียใจเศร้าโศกกับมัน นั่นแหละ ถ้าสังขารทั้งปวงเหล่านั้น มันเจริญงอกงามขึ้นมา ก็อย่าเพลิดเพลินอย่าหลงละเลงไปตาม เพราะว่าถึงแม้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมันก็ตั้งอยู่ไปชั่วระยะหนึ่ง เมื่อหมด เหตุปัจจัยมันจวนจะหมดแล้วมันก็ทรุดโทรมลงไป เหมือนอย่างร่างกายนี่แหละ เมื่อบุญกุศลมันล่อยหลอลงไปแล้ว ร่างกายนี่มันก็ชำรุดทรุดโทรมไป ความชราภาพก็ปรากฏขึ้นมา อย่างนี้นะ นั่นแหละการที่ร่างกายนี่มันทรุดโทรมลงไปโรคภัยเบียดเบียนบ้าง ความแก่ครอบงำบ้างหมดนี่ นั่นชี้บอกแล้วว่าบุญมันใกล้จะหมดแล้ว บุญที่รักษาร่างกายอันนี้อยู่นะ มันน้อยลงไปแล้ว เตือนตนเข้าไป อย่าประมาทบุญมันใกล้จะหมดแล้ว เมื่ออยู่นานวันนานเดือนไปนานปีไป บุญกุศลอันนั้นมันก็ร่อยหลอไปโดยลำดับ ร่างกายนี่ก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆผู้ ไม่ประมาท เจริญภาวนาอยู่เสมอแล้ว ก็ย่อมตามรู้ตามเห็น สังขารร่างกายทุกส่วน ทั้งภายนอกภายในทั้งหยาบทั้งละเอียด อยู่อย่างนั้นเรื่อยไปตามรู้ตามเห็น ตามความเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ไม่หลงมันหมายความว่าอย่างนั้น เมื่อไม่หลงมันแล้วมันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจอะไร จิตใจมันก็ตั้งมั่นต่อบุญต่อกุศลตั้งมั่น ต่อความจริง เราเอาความรู้จริงนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่แบบนี้นะ เมื่อมันรู้จริงมันจริงใจแล้วใจมันก็ไม่หวั่นไหว ถ้ามันไม่รู้จริงอ่ะมันไม่จริงใจแล้วมันก็หวั่นไหวแหละจิตดวงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองตอบตัวเอง สอนตัวเองให้มันจริงใจลงไปจริงๆอย่างนั้น ถามตัวเองว่าจริงหรือยังอ่ะ เรื่องอย่างนี้นะ แล้วตนจะตอบตนว่าอย่างไรอ่ะ ถ้าตอบลงว่าจริง เมื่อมันเห็นจริงเห็นแจ้งมันก็ตอบตัวเองได้ว่ามันจริง เมื่อจริงอย่างนี้ก็ไม่สงสัยแล้ว นั่น ไม่สงสัยในเรื่องความตาย ความพลัดพรากจากกันและกัน ในโลกสันนิวาตอันนี้ เราภาวนาเห็นอยู่ทุกคืนทุกวัน มันก็ไม่เกาะไม่คล้อง แม้เราจะอยู่ร่วมกัน ไปตลอดไปอย่างไร ก็เท่ากันกับว่าตัวอยู่คนเดียว เพราะว่าจิตใจตนไม่คล้องอยู่กับคนอื่น และสิ่งอื่น นี่ต้องทำตนให้เป็นคนผู้เดียวอย่างนี้ มันจึงจะพ้นจากทุกข์ภายในสงสารอันนี้ไปได้ เราทำจิตใจ ให้ เป็นดวงเดียว แต่มีบุญมีกุศล มีคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอยู่ มันก็ไม่ ว่าเวใจ นั่นแหละเวลาจะตายก็ไม่ว่าเว เพราะเรามีที่พึ่งอยู่แล้ว อย่างนี้นะคนไม่มีที่พึ่ง อยู่ในใจแล้ว เวลาจวนจะตายเนี่ยมันว่าเวใจ เดือดร้อนนะ คล้ายๆกันกับว่า จวนจะตกลงไปในเหวอย่างนี้นะ มันก็ตกใจหวามๆเลย มันไม่มีราวอันเป็นเครื่องจับเหนี่ยวเลยอะ เมื่อไม่มีราวจับเหนี่ยวมันก็ตกลงไปในเหวจริงๆอะไปนั่งอยู่ริมเหวอะ อันนี้เหมือนกันนั่นแหละ ถ้ารู้ว่าลมหายใจจะหมด ลงไปแล้วอย่างนี้นะมันก็ตกใจหวามๆอะคนไม่มีที่พึ่งนะ ดังนั้นจงพากันสร้างที่พึ่งขึ้นในใจ ของตนของตน ให้มันได้ สร้างสติสร้างปัญญา สร้างความรู้ความฉลาดนี่นะให้เกิดขึ้นในใจ นี่แหละท่านเรียกว่าสร้างกุศล ความรู้ความฉลาดนี่แหละเรียกว่ากุศลนะให้เข้าใจ กุศลไม่ใช่อย่างอื่นนะ แล้วก็ไม่มีตัวมีรูปมีร่างอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะ ไม่เอาจิตที่มันรู้มันฉลาด รู้จักละสิ่งที่ควรละรู้จักเจริญสิ่งที่ควรเจริญให้เกิดให้มีขึ้น ในใจนี้ อย่างนี้นะท่านเรียกว่ากุศลธรรม ผู้ไม่รู้ไม่ฉลาดอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีกุศลธรรมอยู่ในใจ มีแต่บุญ บุญนั้นได้แก่ความยินดี ความพอใจในคุณงามความดีที่ตนทำมา แต่เมื่อ กิเลสมันรบกวนเอาก็ไม่มีปัญญาที่จะละกิเลสนั้นได้ ความยินดีในบุญในกุศลนั่นนะ มันเป็นอย่างไรมันต่างกันนะ ส่วนกุศลนี่ มันเกิดจากใจที่สงบที่ตั้งมั่น เมื่อใจตั้งมั่นลงแล้วอะไรกระทบกระทั่งมามันรู้ได้ มันพิจารณาทัน มันเป็นอย่างนั้นใจมันไม่ได้หวั่นไหวไปตามเรื่องนั้นก่อน มันกำหนดใจพิจารณาเรื่องนั้นได้ นี่ลองสังเกตดูว่าใจเราเป็นยังไงอ่ะ เราได้บำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง อย่างนี้เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องพิจารณาตัวเอง ปัญญานี่แหละเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วนะ นับว่าเป็นแก้วสารพัดนึก จริงๆนะ ปัญญาเหล่านี้ใครจะสร้างให้ใครก็ไม่ได้ ทุกคนต้องสร้างเอาเอง ต้องฝึกใจให้หนักแน่นให้ตั้งมั่น ปัญญาในทางธรรมนี่นะมันถึงจะเกิดขึ้น ถ้าใจเราแหละใจอ่อนแอแล้วปัญญาประเภทนี้ไม่เกิดเลย ขอให้พากันเข้าใจ อันปัญญาเกิดจากการเรียนการจำ การท่องการจำ อันนั้นมันไม่สามารถที่จะมาละกิเลสนี่ขาดจากสันดานได้ หรือไม่สามารถจะละบาปให้ขาดไปได้ ให้พึงพากันเข้าใจ เพียงแต่ว่า จำไว้ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าว่าจะละบาปก็ละได้เป็นบางสิ่งบางอย่างไปเท่านั้นแหละ หรือจะละกิเลสก็ดี แต่มันละไปไม่ได้ขาดเรื่องมันนะ เพียงแต่คมไว้ เท่านั้นเอง ส่วนปัญญาที่เกิดจากการทำสมาธิทำจิตให้ตั้งมั่นลงไปนี่ อันนี้มันเป็นปัญญาที่แหลมคมมาก มีปัญญาอันแหลมคม มากทีเดียว สามารถ ตัดกิเลสขาดจากสันดานได้ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อได้สดับตรับฟังธรรมบรรยาย ดังแสดงให้ฟังมานี้แล้วขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ฝึกตนเข้าไป ให้เต็มความสามารถ ของตนของตน ก็จะเกิดผล คือความรู้ยิ่งเห็นจริง ขึ้นมาใน ใจของตน ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้